สวัสดีชาวโซเชียล สวัสดี เช้าวันศุกร์ครับ วันนี้เรามาชงกาแฟ frenchpress กันครับเหมือนเดิม แต่วันนี้เนี่ยโดยปกติผมทานคนเดียวนะครับ ก็ แค่แก้วเดียว วันนี้ ลูกชายบอกว่าอยากจะทานด้วยก็เลย ว่าจะเพิ่มซะหน่อยนะครับ เป็นประมาณสองแก้ว นะครับ ก็ขั้นแรกนะครับ ถ้าแก้วหนึ่งเนี่ยก็กาแฟประมาณแปดกรัม ก็ประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ อ่า ปกติผมใช้แค่นี้เอง แต่วันนี้เราทานกันสองคนก็ เพิ่มอัตราหน่อย นะครับ โอเค โอ้ หอมกรุ่นนะครับ วันนี้กาแฟ ยังเป็นของเวียดนามผสมของชุมพรนะครับ เป็นโรบัสต้า หอมกรุ่นมันจะเป็น กลิ่น ออกช็อกช็อก creamy อ่าเป็นผลไม้หน่อยๆ โอเค ตอนนี้เรารอน้ำเดือดนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง โอเค น้ำเดือดแล้วนะครับ เราก็ปิดแก๊ส ก็กาแฟนะครับ เราก็อยู่ด้านในอ่านะครับ ก็ประมาณ แปดกรัมนะครับ วันนี้เราชงสองช็อตนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเพิ่มเป็นอ่า แปด สอง สิบหก ประมาณสิบหกกรัมนะครับ หรือประมาณสักสามช้อนโต๊ะกว่าๆนะครับ น้ำอุณหภูมิก็ประมาณสัก แปดสิบ เก้าสิบ นะครับ เราก็ ใส่ลงไปเลยครับ ปกติผมจะใส่น้ำประมาณสัก สองร้อยห้าสิบ นะครับ จากด้านในเราก็จะมีขีดบอกอยู่ แต่วันนี้อย่างที่บอกครับ วันนี้เราจะชง เพื่อทานสองท่านนะครับ ก็จะใส่น้ำประมาณห้าร้อย นะครับ โอเค ใส่น้ำเรียบร้อยนะครับ เราจะทิ้งไว้ประมาณสี่นาทีครับ เดี๋ยวเรามาชิมกัน โอเค หลังจากผ่านไปสี่นาทีนะครับ โอ้ หอมกรุ่นแล้วครับ ก็เอาตัว frenchpress นะครับ มา ปิดให้สนิทนะครับ หลังจากปิดแล้วเราก็ค่อยๆดัน ตัวกรองลงไปนะครับ โอเค เรียบร้อย เราได้กาแฟร้อนกันแล้ว โอ้ครีมมี่เลยครับ สวัสดีชาวโซเชียล สวัสดีเช้าวันศุกร์ หอมกลุ่นกาแฟ frenchpress ยามเช้า เก๊กนะครับ